ขอบคุณค่ะ
ครับผม ก็ต้องสวัสดีพี่น้องนะครับ ทางขอนแก่นนะครับผม ขอบคุณรางวัลน้ำใจหน้าเวทีนะครับ จากพี่น้องสู่ผู้สู่คนกันแล้วกันครับ จั่งใดก็ขอฝากลูกฝากหลานผู้นี้นะครับผม เป็นลูกเป็นหลานเมืองขอนแก่นนะครับผม บ้านเกิดเมืองนอนอยู่บ้านท่าสวรรค์นะครับ ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นครับผม จั่งใดก็ขอฝากลูกฝากหลานผู้นี้นำแน่เด้อครับพี่น้อง
จับไมค์ไปเลยครับ บ่เปิดจักเทื่อเว้ย ครับ จะได้ฝากสาวน้อยเมืองโกสุมพิสัย อายุโกสุมบ่ลูก โอ้ย สะพ่อเราคือจะออกมาจากบุงนี่ เอาลิงน้อยน่ารักเนี่ย
อยากเกิดบ้านไหนขึ้นไหน
เฮ้ย ให้หลานมาว่าไหนสุดพอใจ
อาจารย์นักดนตรีจ๋า พอใจบ่จ๋า
เออ เรียกมาตะเกียงขึ้นอีกไหม จับให้หมอสักคนดีว่า ดีว่าพี่น้อง
บ่จ้า
บ่จ้า
แม่จ๋า แม่หมูเสีย
อีหล่าสนใจพี่น้อง คุณพี่น้องเมืองขอนแก่นเพิ่นมาเบิ่งเฮาพุ่นน่ะ เห็นบ่ ดีใจบ่ลูก
ดีใจจ้า แล้วก็ขอบคุณแม่ๆ ชาวขอนแก่นด้วยจ้า ที่มาให้กำลังใจครอบครัวเสียงวิหคในมื้อนี้จ้า
ครับ ฝากสาวน้อยเมืองสารคามนะครับ แล้วก็หนุ่มน้อยเมืองมัญจาครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับ เอา ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ เข้าสู่ช่วงโชว์นะครับ แรกจากหมอลำเสียงวิหคได้ ณ โอกาสนี้เชิญครับ